จับตาเลยวันนี้นะคะกับมาตรการแก้หนี้บ้านหนี้รถหนี้ SME นะคะที่ทางแบงก์ชาติกับกระทรวงการคลังจะแถลงโครงการแก้หนี้ชุดใหญ่นะคะสำหรับกรณีที่เป็นหนี้เสียไม่เกิน 1 ปี อย่างที่เบกบอกไปจำนวน2,300,000 บัญชีนะคะ
ครับ
รวมยอดหนี้ 1.31 ล้านล้านบาทค่ะเรื่องนี้นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังสมาคมธนาคารไทยและสมาคมธนาคารนานาชาติจะแถลงมาตรการแก้หนี้โครงการคุณสู้เราช่วยปิดหนี้ได้ไวไปต่อได้เร็วเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยและ SME ก็จะเป็นการพักจ่ายดอกเบี้ย 3 ปีจ่ายเฉพาะเงินต้นให้กับลูกหนี้สินเชื่อบ้านรถและ SME ที่เป็นหนี้ NPL หรือว่าหนี้เสียเนี่ยนะคะเป็นมาแล้วไม่เกิน 1 ปีจะต้องเป็นหนี้ NPL ไม่เกินวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะคาดว่ามาตรการนี้จะมีลูกหนี้เข้าข่ายรวม 2,300,000 บัญชีมูลหนี้รวม 1.31 ล้านล้านบาท คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่านี่จะเป็นมาตรการชุดใหญ่กว่าที่เราเคยคุยกันตอนแรกก็จะครอบคลุมการแก้หนี้ของประชาชนได้มากขึ้นจะขยายการแก้หนี้ไปถึงบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลด้วยหรือไม่อันนี้อยากให้รอติดตามการแถลงวันนี้นะคะโดยจะมีคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรัฐมนตรีคลังเป็นประธานเปิดตัวโครงการหลักเกณฑ์ของลูกหนี้ที่เข้าร่วมมาตรการคาดว่าจะมีดังต่อไปนี้นะคะอย่างแรกกลุ่มสินเชื่อบ้านคือถ้าใครเป็นหนี้บ้านเนี่ยวงเงินไม่เกิน3ล้านบาทจำนวน
ครับ
460,000 บัญชีวงเงินรวมประมาณ 483,000 ล้านบาทส่วนกลุ่มต่อมาเป็นหนี้รถก็จะเป็นกลุ่มสินเชื่อรถที่วงเงินไม่เกิน
ครับ
800,000 นะคะจำนวน 1,400,000 บัญชีวงเงินรวม 375,000 ล้านบาทและกลุ่มที่ 3 ค่ะกลุ่มผู้ประกอบการ SME นะคะวงเงินไม่เกินรายละ3ล้านบาทจำนวน 430,000 บัญชีวงเงินรวม 454,000 ล้านบาทเบื้องต้นรูปแบบของมาตรการแก้หนี้จะเป็นอย่างไรอย่างเช่นคือถ้าคุณร่วมมาตรการนี้นะคะเป็นหนี้เสียสินเชื่อบ้านช่วง3ปีที่คุณเข้าร่วมโครงการเนี่ยคุณเลือกชำระค่างวดแบบเต็มจำนวนเดิมก็ได้หรือจะเลือกผ่อนครึ่งหนึ่งก็ได้เงินที่ชำระเนี่ยจะนำไปตัดเงินต้น
ครับ
100% และต่อมาค่ะเขาจะไปลดเงินนำส่งเข้ากองทุนหนึ่งชื่อว่ากองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินที่แบงค์เนี่ยแต่ละแบงค์เขาจะต้องจ่ายสัดส่วนเนี้ยเข้ากองทุนตรงนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะลดจำนวนที่แต่ละแบงค์ต้องส่งเงินเข้ากองทุนเนี้ยจากปกติส่ง 0.46% เหลือ 0.23% เพื่อนำมาตั้งกองทุนสำหรับการแก้หนี้ยืดเวลาใช้หนี้เศรษฐกิจของเราก็จะหมุนเวียนต่อไปได้ค่ะ
น้องนุ่นฮะท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้ผมใช้คำเดียวเลยว่าถ้าออกตามมาตรการตามที่ข่าวออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าอุ้มฮะ
ค่ะ
ต้องเล่าให้ฟังก่อนครับปกติเนี่ยเวลาสถาบันการเงินน่ะเขามองว่าหนี้คนนี้จะเสียเนี่ยเช่นไม่จ่ายดอกเบี้ยติดกัน3เดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาสถาบันการเงินต้องเอาเงินไปตั้งสำรองนะครับเช่นปล่อยหนี้ไป100ก็ต้องตั้งสำรอง100 นะครับสมมุติถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ทางแบงก์ชาติและรัฐบาลประกาศอย่างเงี้ยแปลว่าไอ้เงินที่สถาบันการเงินจะต้องตั้งสำรองอ่ะ
ค่ะ
มันลดน้อยลงทันทีฮะเพราะว่าไอ้จำนวนที่เขาจะมีการจะต้องไปตั้งเนี่ยไอ้นี่จำนวนนี้มันไม่เสียอยู่ละ
ค่ะ
มันไม่มีเหตุผลที่จะตั้งยกเว้นคุณจะอนุรักษ์นิยมมากนะครับคำถามที่ผมจะบอกต่อคือ1การเข้าไปอุ้มกับลูกหนี้เหล่านี้ ผมเห็นชัดเจนและเห็นด้วยแต่ผมยังไม่เห็นวิธีการว่าคุณจะหารายได้ให้เขาเพิ่มยังไงแต่คุณยืดหนี้ให้เขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ข้อแรกนะครับข้อที่2สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นมากๆคืออะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมฮะ สถาบันการเงินพอได้การยืดหนี้ตามกติกากระทรวงการคลังหรือแบงก์ชาติเงินที่ไม่จำเป็นต้องตั้งสำรองบังคับให้สถาบันการเงินปล่อยต่อได้ไหมครับ เช่นจำนวนลูกหนี้ 2.3 ล้านบัญชีเนี่ยเอาบัญชีละ 50,000 พอเป็นเงินประมาณสักแสนล้านตัวเลขสมมุตินะครับพอมีการยืดหนี้แปลว่าหนี้ไม่เป็นหนี้เสียแล้วนะอีก3ปีค่อยมาว่ากันในจำนวนของยืดหนี้ไอตัวแสนล้านเนี่ยบังคับให้สถาบันการเงินปล่อยต่อเลยทันทีได้ไหมครับตามจำนวนลูกหนี้แต่ละประเภทเช่นยืดหนี้สินเชื่อบ้านก็ปล่อยบ้านต่อ
ค่ะ ค่ะ
ยืดหนี้สินเชื่อรถยนต์ปล่อยรถยนต์ต่อยืดหนี้ SME ปล่อย SME ต่อทำได้ไหมครับถ้าทำไม่ได้มันจะเป็นเพียงแค่การอุ้มและยืดหนี้และไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้
ถูกต้องคือการอุ้มต่อไปเรื่อยๆแบบนี้มันไม่ได้ทำให้คนเป็นหนี้รู้สึกดีขึ้นถูกไหมเพราะว่ามันกลายเป็นว่าแทนที่จะผ่อนหมดเร็วๆก็ต้องผ่อนยาวไปอีก
ใช่ครับใช่ครับ ข้อดีคือในภาพตามข่าวเนี่ยก็คือผมอะสามารถไปตัดเงินต้นได้เลยมันจูงใจ
ค่ะ
แต่มันไม่มีวิธีที่หารายได้ให้เขาไงฮะ
เพื่อให้เขาเหมือนโปะหนี้ได้เร็วขึ้น
ใช่ใช่
ทีนี้พี่เอกสงสัยตรงที่ว่ามันต้องเป็นหนี้นานแค่ไหนถึงเขาจะนับว่าเราเป็นหนี้เสีย
ปกติเนี่ยในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งหลังปี 2540 มันจะมีคำหนึ่งขึ้นมาครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าหนี้เสียหรือ NPL สมัยก่อนเนี่ยมันต้องไม่จ่ายดอกเบี้ยติดกัน3เดือนต้องตั้งสำรองเท่าไหร่6เดือนเท่าไหร่1ปีเท่าไหร่แต่ในยุคใหม่ไม่แล้วครับ
ค่ะ
แบงค์เขามีระบบที่รัดกุมมากขึ้นเขา conservative มากขึ้น
ค่ะ
และมาตรฐานบัญชีเข้มข้นมากขึ้นบางทีไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยหรืองดจ่ายดอกเบี้ยติดกัน3เดือน6เดือนนะฮะสมมติคุณงดจ่าย1เดือนแต่ผมรู้ละฐานะคุณไม่ดี เช่นคุณตกงานโควิด
อ๋อ
ผมอาจจะตั้งสำรองเลยก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในยุคใหม่ concept หรือนิยามคำว่าหนี้เสียมันจะเข้มข้นกว่าเดิม
อืม
ก็ตามที่ผมบอกแหละตอนนี้รัฐเข้ามายืดหนี้3 ปีนะครับได้เงินประมาณแสนล้านถ้าบัญชีละประมาณหมื่นหรือประมาณ
ค่ะ อืม
50,000 เนี่ยนะครับไอ้แสนล้านเนี่ยบังคับเขาปล่อยต่อได้ไหม
อ๋อ
เพราะปล่อยต่อได้เศรษฐกิจจะหมุนฮะนะครับถ้าทำได้จริง
ค่ะ นะสุดท้ายมันต้องแก้คู่กันคือคุณแก้หนี้แล้วแต่ต้องไปเพิ่มรายได้ให้เขาเพื่อให้มีกำลังมาชำระหนี้ด้วย
ใช่ ใช่ ครับ